LUNA Classic นะครับและ USTC ยังมีการเติบโตขึ้น แต่ปัญหาคือว่า LUNA สองจุดศูนย์ ทำไมยังหลับไหล Do Kwon มีแผนอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมใน LUNA Classic USTC และ LUNA สองจุดศูนย์ ด้วยกันในเรื่องของราคานะครับ เอาแหละนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า LUNA เนี่ย โดยเฉพาะ สองจุดศูนย์ ตอนนี้แสดงถึงการ เหมือนกับนิ่งนะครับ ราคาเนี่ยไร้ความเชื่อมั่นเลยนะครับ และ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมีการพุ่งเมื่อไหร่ และมันจะเกี่ยวกับ LUNA Classic หรือ USTC หรือเปล่า วันนี้เราไปกาวด้วยกันนะครับว่าไอเหตุผลการกาวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เอาแหละนะครับ เขาบอกว่าปัญหาของ LUNA Classic ตั้งแต่มันขึ้นไปถึงประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ย สามสิบ ดอลลาร์เนี่ยนะครับ แล้วมันก็ลงมาจนถึง หนึ่ง ดอลลาร์กว่า คือ หนึ่งจุดเก้าสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วเขาบอกว่ามันผ่านไป สอง ดอลลาร์เนี่ยยากมากนะครับ มันมาติดอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะครับ เมื่อมีการเปิดกราฟแท่งเทียนราย สี่ ชั่วโมง เขาก็บอกว่ายากมากเลยนะ ที่มันจะพังงาดขึ้นนะครับ หรือจะพุ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ไอ้การซื้อนะครับ มันไม่ได้เข้ามาเยอะมากๆ หรือเม็ดเงินไม่ได้เข้ามาใน LUNA สองจุดศูนย์ นะครับ ดังนั้น LUNA สองจุดศูนย์ เลยกลายเป็นเหรียญที่ยังเขาเรียกว่าไอ้ตัวกราฟอะนะครับ ยังไม่มีการขยับราคาอย่างรวดเร็ว เหมือนกับ สอง เหรียญคือ USTC และ LUNA Classic ถึงแม้ว่ามันจะไม่ขยับมากนะครับ แต่เมื่อมันเรามาดูสเกลกับ Bitcoin เนี่ย เมื่อไหร่ Bitcoin มีการการพุ่งขึ้นนะครับ หรือมีการขยับราคาที่ดีเนี่ย LUNA ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่น่าสนใจคือ ยี่สิบหก มิถุนายนและ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ย swing high ที่ สองจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ในชุมชุมชนน่ะนะครับ เหมือนกับว่าไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการดึงกลับถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้าง swing high อีกครั้งที่ สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ ซึ่งสร้างสูงเท่ากันนะครับ หรือพักเหนือประมาณ สองจุดแปดศูนย์ เป็นต้นไป ฉะนั้นเราเห็นว่ากลุ่มสภาพคล่องซื้อนะครับ การเทรด stop จากเทรดเดอร์เนี่ย ที่ทำให้การเคลื่อนไหวนั้นสั้นลงนะครับ หมายความว่าเขาพยายามที่จะตึงราคาตรงนี้ไว้อยู่นะครับ รวมถึงดังนั้นอ่ะสาเหตุสมเหตุสมผลนะครับ คือการดูแลสภาพคล่องผลักดัน LUNA ให้สูงขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นการควบรวม นะครับ เราก็เห็นว่า LUNA สองจุดศูนย์ พยายามฝ่าวงล้อมอยู่นะครับ แล้วก็ไปได้ทั้งสองทางคือร่วงลงไปอีกหรือจะขึ้นต่อไปนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับ Bitcoin แล้วล่ะนะครับ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยก็ยังไม่ดูเหมือนไม่มีความหวังนะครับ ฉะนั้น ชุมชนก็พยายามที่จะทำให้ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยเติบโตด้วยกันนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ไปต่อนะครับ โดยเฉพาะ สามสิบ มิถุนายนมีการปรับขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากเฟดออกมาโจมตีนะครับ โดยการ มีการแถลงการนะครับของเฟดก็ทำให้ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยไปสักทีนะ แต่เขาบอกว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ถ้า Bitcoin นะครับ ในกรณีที่มันมีการพุ่งมาอย่างฉับพลันประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ขึ้นไป สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย LUNA เนี่ยอาจจะกลับมาที่ สามจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับ ข้อมูลนี้เราก็หามาเพิ่มเติมนะ ฉะนั้นเขาบอกว่า LUNA แท่งเทียนราย สี่ ชั่วโมงก็จะปิดแนวรับที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับ ก็หมายความว่าราคานี้น่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้าง ซื้อถูกแล้วนะครับ และใครหวังกับ LUNA สองจุดศูนย์ นะครับ ผมแนะนำเลยว่าควรซื้อนะครับ ถึงแม้หลายคนจะไม่ค่อยสนใจนะครับ เราก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ผมว่า Do Kwon เนี่ยวางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับ Do Kwon เคยพูดไว้นะครับว่าเฮ้ย LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยควรจะมีเขาเรียกว่า UST เป็นของตัวเองนะครับ อาจจะเป็น UST สองจุดศูนย์ UST สองจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นสกุลที่เป็น UST ของตัวเองนะครับ และอะไรนะครับที่จะทำให้ LUNA ตัวนี้ไปถึง สองร้อย ดอลลาร์ได้นะครับ หรือประมาณ สาม สี่ ห้าร้อย ได้ นะครับ เราไม่ได้กล่าวนะนะครับ แต่ ไอตัว LUNA เนี่ย การตลาดอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยห้า นะครับ ล้าน นะครับ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่เลย นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ LUNA Classic กับ USTC นะครับ ก็ใกล้ๆกันเลย นะครับ แต่ทำไม ราคาไม่มีการขยับที่ดี นะครับ ส่วนหนึ่งคือ ที่เราอ่านบทความคือวาฬพยายามรั้งไว้อยู่ ไม่ยอมให้ขึ้น นะครับ แล้วเราตอบคำถามว่าเมื่อไหร่จะขึ้น นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ Do Kwon พยายามเอาความมั่นใจของ USTC กลับมาก่อน นะครับ USTC กลับมาก่อนคือพยายามที่จะ repeg นะครับ ซึ่งเมาหลายคนไม่เห็นด้วย แต่ตอนแรกผมอะผมก็ไม่เห็นด้วยนะ ว่า ยู เอส USTC repeg แล้ว LUNA Classic จะกลับมา ผมไม่เห็นด้วย แต่พอดูแผนและเรื่องของการเผา และการ มีการ repeg เกิดขึ้น หรือการเชื่อมอัลกอริทึมเกิดขึ้น ผมบอกได้เลยนะว่ากาวแบบนี้หนึ่งดอลลาร์แน่นะครับ หรือใกล้เคียงด้วยซ้ำไป ฉะนั้นคุณจะดูนะครับว่า LUNA เนี่ย มันกำลังอยู่ในหัวเรี่ยวหัวต่อ นะครับ ที่จะไปต่อ สองจุดศูนย์ นะ แล้วก็คลาสสิกด้วย แต่คลาสสิกก็ต้องไปก่อน เราค่อย สองจุดศูนย์ ว่ากันนะครับ เพราะ สองจุดศูนย์ เนี่ย มันยังไม่พร้อมสำหรับโปรเจกต์ หมายถึงว่ามันมีการวาดฝันโปรเจกต์ไว้แล้ว แล้วก็มี partner เข้ามาลงทุนถึง สามสิบเก้า สามสิบหก ราย นะครับ ที่เป็นรายใหญ่ๆจริงๆนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์เกี่ยวกับพวก พวก DApp พวก เอ็น เอฟ ที ด้วย นะครับ และผมก็เชื่อนะว่าเป็นไปได้นะครับ ที่ Do Kwon เนี่ยจะเอา สายระยงระยางเนี่ยมาผูกกัน สองจุดศูนย์ นะครับ เอามาผูกกับ ตัว Classic นะครับ อาจจะยืมอัลกอริทึมเอามาใช้เบื้องเบื้องต้น นะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญตัวนี้ฟื้น นะครับ ฉะนั้น ซีซีก็บอกแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกว่า เฮ้ย คุณไอ้ สองจุดศูนย์ คุณมีอยู่ แล้วเอามาแจก AirDrop ให้กับคนเนี่ย เหมือนกับการพิมพ์เงินนะ ฉะนั้นการพิมพ์เงินอ่ะ มันไม่ได้เพิ่มมูลค่าของมัน นะครับ ใช่ ถูกต้อง นะครับ สิ่งที่ซีซี่ได้อธิบาย เราได้เห็นภาพในวันนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่มันมันงอกขึ้นมาโดยการพิมพ์เงิน เหมือนกับสหรัฐอเมริกาที่พิมพ์พันธบัตรรัฐบาล มันไม่มีมูลค่าของมันเอง นะครับ แล้วทำไม Do Kwon ถึงต้องใช้ นะครับ เป็นเพราะว่า เขาต้องการเล่นแร่แปรธาตุ หมายความว่า คือ คือพยายามให้รายได้ มันมีตลอดปีนะครับผม เพราะผมเชื่อว่าคลาสสิกอ่ะ มันไม่ได้พุ่งตลอดหรอก แล้ว USTC อ่ะยังไงมันก็ต้องถูก repeg ถึงแม้ว่าจะมีการเกินถึงหนึ่งดอลลาร์ก็ตาม แต่ สองจุดศูนย์ น่ะ โปรเจกต์มันยังไม่พร้อม อัลกอริทึมมันยังไม่พร้อมนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าโดเนี่ยกำลังวางแผนฟื้นคืนชีพอยู่นั่นแหละ นะครับ ไม่ฟื้นคืนชีพคือมีการสร้าง เหรียญขึ้นมาใหม่เลย นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ซึ่ง สองจุดศูนย์ ตอนนี้บอกเลยว่ายังไม่น่าสนใจ แต่ควรเก็บไว้ไหมควรนะ ที่ราคาเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าราคาจะต่ำไปกว่านี้หรือเปล่า นะครับ แต่ก็เป็นไปได้ที่จะราคาจะต่ำกว่า หนึ่ง จุดเก้า นะครับ อาจจะกลับไปที่ราคาเดิมก็ได้นะครับ คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า อะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะมันมีแค่ร้อยกว่า ร้อยกว่า ร้อยกว่าเหรียญเองนะร้อยกว่าล้านเหรียญเองนะครับมันก็ไม่เยอะอะไรนะหลักร้อยล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าน้อยนะครับเราก็มั่นใจได้นะว่า LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยจะไปต่อได้แน่นอนนะครับแต่ผมก็เข้าใจแหละแฟนคลับมันไม่เยอะ นะครับแล้วคนส่วนใหญ่เขาชอบเหรียญมีมากกว่าที่จะได้ผลกำไรจากเหรียญมี รอดูต่อไปนะครับว่า Do Kwon จะ ไม่ปลุกชีพสิเขาเรียกว่าให้กำเนิด สองจุดศูนย์ มาอย่างไง อาจจะเป็นประวัติการนะครับที่ Do Kwon อาจจะทำได้ทั้งสองเหรียญโดยที่ Ethereum ไม่สามารถทำได้เลย Ethereum พอเป็นคลาสสิกเขาก็ปล่อยทิ้งเลยเพราะมันโดนแฮ็กไปแล้วมันต้องทำบล็อกเชนตัวใหม่นะครับโดยรับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลงในปีนั้น นะครับแต่ Do Kwon เนี่ย ผมเชื่อเลยว่ามันเอาทั้งสองทางแน่นะครับหมายความว่า เขาก็เป็นหัวธุรกิจอยู่แล้วนะครับเราก็เป็นหัววิศวกรที่พร้อมที่จะทำให้เหรียญ Altcoin เนี่ยตัวนี้เติบโตไปมากขึ้นนะครับแล้วก็คงไม่หยุดไว้ที่ประมาณ ร้อยสองร้อย ดอลลาร์แน่นะครับอาจจะไปถึงพัน นะครับฉะนั้น สองจุดศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นเหรียญที่วาฬเล่น นะครับ อาจจะไม่ไม่ถูกใจมากเท่าไหร่แต่เป็นเหรียญที่วาฬจะเข้ามาซื้อนะครับเพราะจำนวนมันมีจำกัดมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีโปรเจกต์อะไรมันเริ่มฟื้นมันมีทีมพัฒนาอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ สองจุดศูนย์ จะจะพังงาดเลย นะครับแล้วก็ สองจุดศูนย์ เนี่ยน่าจะมีโปรเจกต์กับ Binance อีกนะ เพราะว่า สองจุดศูนย์ เนี่ยผมได้ติดตามข่าวในตอนเดือนพฤษภานะครับว่าทาง ซี ซี อ่ะ ซี ซี อ่ะครับเข้าไป take over บางส่วนของบริษัทนะครับแล้วก็พยายามให้ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยเติบโตนะครับ ก็อาจจะกล่าวเรื่องนี้ก็ได้นะครับ take over หมายความว่าเข้าไปซื้อวิศวกรนะครับแล้วก็จะทำ ดี แอป อาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะร่วมกับ สองจุดศูนย์ ก็เป็นไปได้อันนี้ผมกล่าวนะยังไม่มีข้อมูลอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การร่วมกับ Binance เนี่ยอาจจะ ทำได้โดยตรงกับ สองจุดศูนย์ ก็เป็นไปได้นะ เพราะ หนึ่งจุดศูนย์ น่ะกับ Classic นะครับเคยมีการร่วมมีการทำกับ กับไมค์ Novogratz มาทีแล้วนะครับแล้วไมค์ก็ให้ทุนสนับสนุนเต็มที่เลย Binance ก็ให้นะครับแต่เป็น เป็นให้เบื้องต้นนะครับเพื่อไปเริ่มเริ่มโปรเจกต์นั่นแหละนะครับไม่แน่นะว่า สองจุดศูนย์ เนี่ยจะฟื้นขึ้นมาก็ได้นะครับพร้อมกับการช่วยเหลือของ ซี ซี ฉะนั้นอย่าประมาทนะครับแล้ว สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นเหรียญที่วาฬเข้ามาเล่น เพราะคนก็หวังให้เหรียญมันเติบโตนะครับวาฬเขามีเงินเป็นเป็นหลักร้อยล้านอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดอุปทานเท่านี้นะครับในราคาเท่านี้ ผมเชื่อเลยว่าวาฬไม่สนใจอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ ราคาเท่านี้เขาก็ซื้อ นะครับ เขาไม่สนใจ นั้น รอ สองจุดศูนย์ ได้นะครับ แต่ Classic กับ USTC ไปก่อนนะครับ โดยเฉพาะ USTC นะครับ จะเรียกความมั่นใจของนักลงทุนกลับมา และเมื่อมีการ repeg โปรเจกต์ต่างๆ ก็กลับมาด้วย ถ้าเกิดปั่น LUNA Classic อย่างเดียวโปรเจกต์จะไม่มานะครับ LUNA สอง สอง ไอ้ Classic นะครับ ตัวเนี้ยก็จะก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิด Build USTC เนี่ย ก็อาจจะทำให้ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยกลับมาด้วยนะครับ แล้วก็ LUNA Classic ก็กลับมาด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เรามีกลุ่ม LUNA ด้วยนะครับ ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เรามีหนึ่งสปอนเซอร์ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ คุณอยากจะขุด คริป บิตคอยน์นะครับ หรือว่าอยากจะซื้อก็สามารถทำได้ หรือจะฝากขุดก็ได้นะครับ เพราะการลงทุนก็ทุกอย่างก็มีความเสี่ยงแหละ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าถ้าสนใจเครื่องขุดก็ทักไปที่เพจได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA สองจุดศูนย์ นะครับ และ LUNA Classic USTC จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม ก็จะมีการแจกเหรียญนะนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะ